ภาพ Official Image นะครับของ Nike Dunk Low Panda นะครับแต่เป็นโมเดล Dunk Low Twist นะครับทางที่ Nike SB Dunk Collab กับ Supreme นะครับตัวนี้ให้ Colorway หรือว่า code name ว่ารองเท้า Balenciaga 3XL Trainer Mule นะครับร้านนะครับมาดูงานโมเดล 550 นะครับชื่อ Colorway ว่า Forever Yours นะครับซึ่งรองเท้า New Balance 2002R นะครับ Collab กับ Atmos นะครับให้ชื่อ Colorway ว่า Cybernetic Blue นะครับลอง สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ Sneaker Weekly นะครับ อัปเดตข่าวสารรองเท้าประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เตรียมข่าวมามากมายเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูข่าวในวันนี้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์อย่างผมด้วยนะครับ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้จะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูกันครับ มาดูที่ข่าวแรกนะครับ เป็นภาพ Official Image นะครับของ Nike Dunk Low Panda นะครับ แต่เป็นโมเดล Dunk Low Twist นะครับ ทาง Nike ก็ได้ทำการ redesign นะครับ ตัว Dunk Low ให้มีลูกเล่น มีดีไซน์ที่แปลกไปจากตัวปกตินะครับ ซึ่งมีข่าวว่าในปีนี้นะครับจะปล่อยตัว Dunk Low Twist ออกมาวางจำหน่าย และใช้ Colorway Panda เป็นตัวทำตลาดนะครับ ตัว Panda Dunk Low Twist ตัวนี้นะครับน่าคาดว่าน่าจะมาในไซส์ของผู้หญิงนะครับ เนื่องจากว่ามีรายงานว่าเป็นตัว Women Model นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีการกำหนดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นปีนี้แน่นอนสำหรับความแตกต่างระหว่างตัวนี้นะครับ จุดสังเกตเลยจะเป็นที่ส่วนด้านหน้าหัวของรองเท้านะครับ กับส่วนด้านของส้นรองเท้านะครับ ก็ในส่วนของตัว toe กับตัว heel นะครับ จะมีการเล่นเป็น bumper นูนๆนะครับ ลักษณะของวัสดุรองเท้าที่มีความเป็นแบบนูนออกมานะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ ก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับ Air Force One Ambush นะครับ มีรูปแบบ detail ที่อาจจะเปลี่ยน ไปจากตัว Dunk Low ปกตินะครับ แล้วก็ เนื่องจากทาง Nike นะครับ ก็จะใช้ตัว Colorway Panda ออกมา แต่คาดว่า Colorway อื่นๆ ก็จะมีการวางจำหน่ายออกมาตามมาเพิ่มเติมนะครับ จากภาพเนี่ยก็เห็นว่ามีโทนสี Black Pink ด้วยนะครับ สีดำกับสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่คาดว่าน่าจะอยู่ในลายของตัว Dunk Low Twist นะครับสำหรับการวางจำหน่ายนั้นยังไม่กำหนดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ หากมีข้อมูลอัปเดตผมจะนำมาอัปเดตแน่นอนครับ ตัวถัดมานะครับมาดูกันที่ Nike Air Max 90 Colorway Black Gum นะครับตัวนี้มีลูกเล่นที่ Reflect ได้ด้วยนะครับใน ที่กลางคืนเนี่ยถ่ายแล้วจะติด Reflect นะครับจุดเด่นที่ผมชอบตัวนี้และคัดมานะครับคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับในส่วนของคนที่ชอบรองเท้าสีดำนะครับเนื่องจากส่วน upper ทั้งหมดนะครับเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับและก็ พื้นรองเท้าเป็น สี gum นะครับซึ่งก็เป็นสีน้ำตาลนะครับพื้น gum แบบนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับเนื่องจากดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะครับตัวนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัว general release นะครับและมีกำหนดการที่จะวางจำหน่ายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับตัวนี้ที่ผมเหตุผลที่ผมเลือกมานะครับผมคิดว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการมองหารองเท้าที่ใส่เป็นไปในชีวิตประจำวันได้นะครับใส่ลุยได้นะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับใครที่มองหารองเท้าสีดำใส่ลุยนะครับ ดูแลง่ายๆพื้น ใส่ก็ไม่เลอะไม่เปื้อนง่ายนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับและก็มีลูกเล่นที่เวลาถ่ายในที่มืดนะครับเปิดแฟลชน่าจะสะท้อนแสงออกมาได้ด้วยทั้งในส่วนของโลโก้ swoosh นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเชือกรองเท้าและก็ลิ้นรองเท้านะครับตัวนี้ใครสนใจต้องคอยติดตามเลยนะครับผมคิดว่าถ้าจะมองหารองเท้าใส่ทุกวันใส่ลุยนะตัวนี้เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มาดูข่าวถัดมานะครับมาดูที่ Nike SB Dunk Collab กับ Supreme นะครับตัวนี้ ให้ Colorway หรือว่า code name ว่า Ramessi นะครับซึ่งเป็นชื่อของศิลปินผู้ออกแบบลายปริ้นบนรองเท้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้นั้นยังไม่มีการกำหนดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับแต่ได้มีข่าวออกมาว่าทางสัปดาห์ที่แล้วนะครับน่าจะวันที่ 7 นะครับมีการ drop รองเท้าคู่นี้ผ่าน Dover Street Market ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับแต่ก็เป็นค่อนข้างที่เป็น shock drop นะครับและก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้ stay tuned นะครับว่าตัวนี้น่าจะมี shock drop เกิดขึ้นอีกนะครับในเร็วๆนี้นะครับตัวนี้ก็ ต้องบอกว่าพอเป็น Nike กับ Supreme นะครับก็ทำกันมาหลากหลายโมเดลแล้วนะครับหลากหลายรุ่นเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าโทนสีของรองเท้าเนี่ยมาในโทนสีดำนะครับแล้วก็พื้น gum อีกแล้วนะครับส่วนตัวผมชอบพื้น gum มากๆเลยนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับนอกจากลายปริ้นบน canvas ของตัวรองเท้าแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัว double นะครับหรือป้ายเหล็กนะครับป้ายแท็กเหล็กสีทองนะครับที่เชือกของรองเท้ารุ่นนี้ด้วยนะครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยซึ่งปกติ Dunk จะไม่มีป้าย double นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็ ป้ายตรงป้ายแท็ก เหล็กสีทองตรงนี้เขียนว่า Supreme นะครับสวยงามมากๆเลยแถมยังมี ตัว ป้ายที่ติดมากับรองเท้านะครับเขียนว่า World Famous Supreme กับ Nike นะครับก็ ดูจากภาพแล้วผมก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่เพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะชอบนะครับ กำหนดการวางจำหน่ายอย่างที่บอกครับ น่าจะมี Shock Drop เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้อง ติดตามกันไปครับว่าจะมีการวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ ข่าวถัดมานะครับ มาดู Nike Air Force One Mid Collab กับ Off-White นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ตัว Graffiti เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้มาในโทนสีดำนะครับ ซึ่ง Colorway Sheet นะครับ มีจริงๆ มีที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่าในอดีตนะครับ ปี 2001 Nike เคยทำตัว Air Force One High Sheet Black Patent ออกมาวางจำหน่ายนะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือเป็นเรื่องของหนังนะครับ เงาเงาเลยหนังแก้วนะครับ สีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ทำกับนักกีฬาบาสนะครับ ที่ชื่อว่า ราชิดวอลเลสนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น NBA Legend เลยใครดูบาสน่าจะรู้จักนะครับ ตัว Air Force One นะครับ วางจำหน่ายในปี 2001 ส่วนตัวนี้นะครับ Off-White นะครับ ได้นำ detail ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลักษณะของ โลโก้คนกำลังชูตบาสนะครับ ที่เคยมีใส่ไปในตัว detail ของ Air Force One เนี่ย ก็เอามาใส่ ในกับตัวนี้ด้วยของตัวที่ทำกับ Off-White นะครับ โมเดลนี้ส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์จะติดอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเรื่องของพื้นที่มันเป็นหนามนะครับ ตรงนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบ แต่สำหรับผมที่เคยใส่เดินเนี่ยก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้กำหนดการวางจำหน่ายจะมาในช่วง 3 สิงหาคมนะครับ น่าจะวางจำหน่ายผ่านเว็บ Nike นะครับ ตัวนี้ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ต้องดูกันครับว่าตัวนี้จะเป็นกระแสหรือว่าราคา resale จะขึ้นไหมนะครับ แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่โมเดล Air Force One Mid Off-White ราคาไม่ได้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องมองไปที่สไตล์แล้วครับ ใครมองหารองเท้า สีดำสีขาวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสาวก Off-White นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับ ข่าวถัดมานะครับ มาดูในส่วนของตัว Ambush นะครับ collab กับ Nike Up Tempo มาในโมเดล Low นะครับ ต้องบอกว่า Ambush ก็เพิ่งที่จะประสบความสำเร็จกับ Air Force One ไปนะครับ ตัวนี้มาในเป็นภาพปล่อยนะครับจาก IG ของ ทาง Founder ของทาง Ambush นะครับ คุณยุนอานะครับ ก็ได้ใส่ตัว Up Tempo Low ถ่ายลง IG นะครับ ซึ่งตัวเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเขาคาดการณ์ว่าตัวที่วางจำหน่ายน่าจะแตกต่างจากตัวที่ถ่ายลง IG ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีทาง IG ของทางคิกดองนะครับ ที่ ปล่อยภาพนะครับตัว Up Tempo Low กับ Ambush นะครับ มาใน Colorway สีดำนะครับ แล้วก็ ฟอนต์ตรงคำว่า Air เนี่ยมาในขอบสีขาวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนส้นของรองเท้านะครับ มีฟอนต์เขียนว่า Ambush มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่ เพราะยังไม่มีการ confirm ออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ confirm นะครับ ภาพตัวจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง detail ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวรองเท้าที่กำลังทำ prototype กันอยู่นะครับ เป็นตัวที่ทาง ศิลปินตัวทางเจ้าของนะครับที่ ทำกับ Nike อยู่แล้วก็ได้รองเท้าตัวอย่าง มาทำ teaser ในส่วนของการลงโฆษณานะครับ แล้วก็พื้นด้านในก็จะมีโลโก้ Ambush นะครับ แล้วก็มีฟอนต์ Ambush แล้วก็มีโลโก้ Nike ด้วยนะครับ ตัวนี้ใครเป็นแฟนๆ Up Tempo ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ และต้องติดตามกันต่อไปว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ มาดูข่าวถัดมานะครับ เป็นภาพของรองเท้า Air Jordan 12 Colorway Brilliant Orange นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำออกมาเฉลิมฉลองแมตช์การแข่งขัน NBA All Star ปี 2023 ของทางฝั่งผู้หญิงเขานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะวางจำหน่ายในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเป็น 2 วันก่อนที่เกมการแข่งขัน All Star จะจัดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้โทนสีดำส้มนะครับ สีส้มน่าจะเป็นสีที่กำลังได้รับความนิยมในบ้านเรานะครับ ผมจึงนำตัวนี้มาทำข่าวนะครับ และก็มาในไซส์ของผู้หญิงนะครับ ต้องมาดูกันว่าทางฝั่งบ้านเรานะครับ จะมีการวางจำหน่ายหรือเปล่า และถ้ามาในฝั่งของไซส์ผู้หญิงจะมีไซส์ใหญ่สุดถึงไซส์เบอร์อะไรนะครับ แต่ตัวนี้อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเรื่องของกล่องของรองเท้านะครับ มีความสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวพื้นของรองเท้าด้วยนะครับ ก็เป็นธีม All Star นะครับ ก็จะมีการเล่นของ pattern ของดาวหลากหลายสีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โดยส่วนตัวมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นเรื่องของการ resale ที่จะมีการ up ราคานะครับ แต่เป็นเรื่องของ colorway ที่ดูสวยนะครับ ก็ใคร สนใจคู่นี้ก็ลองติดตามกันได้นะครับ ข่าวถัดมานะครับ มาดูตัว Air Jordan 3 นะครับ ซึ่งมาใน colorway ที่ชื่อว่า Fear นะครับ ตัวนี้มาในโทนสีดำเทานะครับ เข้มๆเลยและใส่ accent design ของรองเท้าสีส้มนะครับ ที่ในส่วนของตัวโลโก้ Jumpman นะครับ แล้วก็ช่องร้อยเชือกรองเท้าต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่า Jordan 3 ตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับ ยังเป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่เป็นโทนสีส้มนะครับ ซึ่งผมก็เลยหยิบขึ้นมาทำข่าวนำเสนอนะครับ คาดการณ์ว่าจะวางจำหน่ายช่วงปลายปีนะครับ ในเดือน 11 นะครับ วันที่ 25 นะครับ ใคร เล็งตัวนี้ใครเป็นแฟน Jordan 3 ก็เตรียมติดตามกันได้เลยนะครับ ในส่วนของภาพรองเท้าต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า on feet ออกมาแล้วดูสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่า อาจจะไม่ได้มาเขาเรียกว่าอาจจะเป็น general release นะครับ เพราะตามข่าวเนี่ยบอกว่าจะมาไซส์ของรองเท้าที่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ มีไซส์ของเด็กออกวางจำหน่ายด้วยนะครับ ใครอยากจะใส่ทั้งครอบครัวก็ตัวนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใส่นะครับ มาดูข่าวถัดมานะครับ เป็นรองเท้า New Balance 2002R นะครับ collab กับ Atmos นะครับ ให้ชื่อ Colorway ว่า Cybernetic Blue นะครับ รองเท้าก็ ทำ teaser นะครับทำภาพปล่อยออกมาให้ดูล้ำๆนะครับ คงสี Colorway โทนสีเทา ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของทาง New Balance ไว้ด้วยนะครับ แต่เรื่องใส่เรื่องของธีม สีน้ำเงินให้มันดูล้ำๆทันสมัยมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่า 2002R กับ Atmos เนี่ยจริงๆก็ในปีที่แล้วก็มีปล่อยตัว Oasis กับตัว Rat มาด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ได้เป็นตัวที่ 3 ในรายงาน collab ระหว่าง Atmos กับทาง New Balance 2002R นะครับ ซึ่งคาดกันว่ากำหนดการวางจำหน่ายนะครับ จะวางจำหน่ายในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ globally ก็คือทั่วโลกนะครับ ก็ใครสนใจใครเป็นแฟน New Balance นะครับ 2002R ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใส่ง่ายใส่สบายมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับ ใครสนใจก็ไปตามตัวนี้กันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับยังคงอยู่กับ New Balance นะครับ มาดูงานโมเดล 550 นะครับ ชื่อ Colorway ว่า Forever Yours นะครับ ซึ่งเป็นงาน collab กับทาง Rich Paul นะครับ ต้องบอกว่า Rich Paul เนี่ยเป็นเอเจนซี่ของนักกีฬานะครับก็สายของนักบาส NBA นะครับ ดังๆก็คือ LeBron James นะครับ ตัว Rich Paul เนี่ยมาออกแบบ 550 ให้ออกมาในโทนสีม่วงนะครับ ก็ออกสีสันสวยงามเลยนะครับ เป็นสี fade ๆนะครับ ผมคิดว่า เหมาะกับคุณผู้หญิงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กล่องของรองเท้าก็มีลูกเล่นนะครับ มีความสวยงามน่าสะสมมากๆ ในส่วนของตัว heel counter นะครับ มีคล้ายๆไอคอนของ Rich Paul นะครับ มีคล้ายๆดอกกุหลาบ แล้วก็ตัวอักษร R ตัว P สลับข้างอีกข้างหนึ่งก็ New Balance อีกข้างหนึ่งเป็นส่วนของตัวโลโก้ของ Rich Paul นะครับ แล้วก็มากับเชือก 3 สีให้เลือกมาเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ มีทั้งโทนสีขาว สีชมพูอ่อนๆนะครับ ม่วงอ่อนๆเนี่ย แล้วก็สีม่วงเข้มๆนะครับ โมเดล 550 เป็นหนึ่งตัวที่หลายๆท่านชื่นชอบนะครับ สวมใส่ง่ายนะครับ แต่งตัวง่ายนะครับ แล้วก็ โดดเด่นในเรื่องของตัว character ของตัวรองเท้านะครับ 550 นะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับ ก็คาดว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ใครสนใจก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ มาดูที่ข่าวสุดท้ายนะครับ รองเท้า Balenciaga 3XL Trainer Mule นะครับ ซึ่งตัวนี้มาในโทนสี all black เลยนะครับ ดำล้วนเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเขาตัดส่วน heel counter ออกไปนะครับ ส่วน heel ของรองเท้าออกไปเพื่อให้เกิดการสวมใส่ได้ง่าย ก็ลักษณะคล้ายๆกับรองเท้าแตะนะครับ คือเหมือนเราสวมเท้าเข้าไปสอด ไปใส่รองเท้าได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่เป็น best seller ของทาง Balenciaga นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ออกมาหลากหลาย colorway แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มาในโทนสีดำนะครับ ราคาวางจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 995 เหรียญนะครับ หรือคูณเป็นเงินไทยคร่าวๆก็น่าอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้น่าจะวางช็อปแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆ Balenciaga นะครับ และอยากได้รองเท้าที่สวมใส่ง่ายๆนะครับ มีสไตล์ character ที่โดดเด่นนะครับ ดีไซน์เนี่ยก็บอกว่าเดินบนท้องถนนก็โดดเด่นแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปลอง หาจัดกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวอัปเดตข่าวสารวงการ Sneaker ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครชื่นชอบคู่ไหนสนใจรุ่นไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และก็หากใครดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยนะครับ ก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้าออกมาเป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัว Sneaker Weekly นะครับ ก็จะมีข่าวมาอัปเดตให้ทุกท่านประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ